สวัสดีค่ะพบกับน้องโปเป้ในช่องน้ำโชค
ตาดูแล้วแหละ
Family นะคะ ดู งามตาเล่นกับพี่เวียนะคะ
จะป่าบอกหน่อย เอาเอาเวลาขึ้นดีมาก
ดูยายวาดยายวาด
ไปลงไหน เขาไม่ให้ลงนี่เหรอ
ดูดูงามตาจะชนพี่เวีย อะเย้ยมาแล้ว
นี่ช่าง โอเค
วันนี้ครับแล้วแล้วพอแล้วพอแล้ว
แล้วพ่อ
พอแล้วครับพอแล้ว
ดูงามตา งามตาจะไปช่วยเขาลงหญ้าเหรอ อือหือ
โอ้
มานี่แล้วมานี่แล้วเว้
ฮัลโหลครับ
ย โอ้โอ้ชนกันชนกัน
โอ้ยอย่าเด้ออย่าเด้องามตา
เจ้าที่เห็นอย่างนั้นน่ะ
คอยสิพูด
เก็บขยะ
<laughs> งามตาจะชนแม่
ชนเลยได้
เล่นกับพี่เบียร์เล่นกับพี่เบียร์
เอาเอาเอาปลาไปไหน
ให้หนูเล่นกับพี่เบียร์ลูก
อยากเล่นกับแม่ อยากเล่นกับแม่
ก็ไปทางไหนก็ได้
อย่าเล่นกับแม่ไม่ได้หรอกแม่นี้ไม่ทำหนู
เออเอาลงไรไหนก็อะไรนั่นแหละไม่เป็นไร เอาลงเลยไม่ใช่แน่นอน
เย้ยเย้ยเย้ยโอ้ยดู
ไปเรียกไปเร็ว กระทั่งมันก็เก็บขวดขวดขี้
ดูหมาเห่า
ไปเดี๋ยวเอาอันเปิดประตูก่อน เปิดประตูให้อีหลามัน ไปเล่นข้างนอกก่อน
โอ้ยอย่าเข้าเกิด
นี่ไปไปข้างนอกครับอังงามน่ะคอยจะได้เอารถเขามาเก็บ รถใส่ดิ นั่นรถใส่ดินั่นอีกเดี๋ยวนี้เอา จะเร็วง่ายรถ
ดูงามตาปีน
นี่นี่นี่ท่านนี่ก็ได้เอารถใส่เขาตรงนี้เลยก็ได้
จะช่วยช่วยช่วยพี่ลงหญ้า งามตาจะช่วยพี่ลง
เอาไว้ทางนี้ใช่ไหม
เมนเดี๋ยวคอยจะเอารถใส่เขาบ้าไง
หญ้า โอ้ย
มานี่มานี่มานี่
ดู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 
ทีมาเข้าคุณป้า
ดูเบียดดูเบียด
แต่ว่าคอยเปิดประตูทางนั้นมันง่ายกว่าทางนี้เลย อันนั้นเขาได้เล่นดินน้ำนะ เอาไปทางนั้นด้วยสัน เปิดประตูก่อน
ดูงามตา
ดูยังจะถ่ายดูแล้วนะตอน
เปิดประตู
น้องออกไปหาพี่
ยัง คลิป
เออ
เอ้ยโอ้ยทางนี้ท่านได้ใครคิดไปดูเอาคิดไปดูสิวะ
เย้ยเย้ยเย้ย
เอาไป
ฮะ
มามา ไม่ไปอันนี้มัน
ราคามีไหมตาเอาเอามา อะไรตา โอ้โอ้โอ้
ไปไหน
ไปเก็บหอย
โอ้ โอ้
ต่ำ
ดูดู <laughs> ตาจะชนแม่
ต่ำแตกหักเออ
หืมเอาอีกอย่างมากก็แม่นเอาโหลดเนาะ
เข็นเข็นเข็น
ยังไม่ฟังเลยยังเจ้านั่น โอ
แฮ่
้
อ้าย
โอ้ตำแขนหักเด้อ จักเป็นยัง
ไปไปไปกันนี่
เอาพี่เรียกคุณแล้ว
เย้ยมาแล้ว
เป้เป้เป้อีหลาอีหลาทะเบิ้งดื้อ ทะเบิ้งทะเบิ้งอีงามตาดื้อ
เป๊ะเราดูงามตาจะออกไหม
มันสิมันสิมันสิขวบออกมาได้บ่ขอยอยากหูกันเลย
หยุด หยุด
งามตา มาพี่มาพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ไอ้กล้องแม่กล้องแม่กล้องแม่
ดูดูดู จะไปพังกล้องแม่นั่นน่ะ
เร็วเร็วเร็วอีหลาเร็ว
ไปนู่นพ่อเรียกพ่อเรียก
ไปเด็กกันเถอะ
พ่อเรียกอยู่นู่น
หลามานี่เร็วอีหลามานี่เร็ว
เออนั่นเอา
อันนี้
ไปกับพี่เบียร์ไปกับพี่เบียร์
เออมาเร็ว อีหลามา หลามาเร็ว
สวัสดีค่ะสวัสดีเจ๊แขกค่ะ
หลามา หลามาเร็ว เออมามาออกมา
ไม่อยู่ไม่มาแล้ว
เก่งเก่งทำไหนออกมาลูกเอาออกมาเอา
ที่ของเขิน
เอา ออกมาทำไมเอาปีนออกมา ปีนออกมาเอาปีนออกมา
เบสซ้อมที่ตู้ละรับเชิญค่ะ
เอาปีนออกมา เอาปีนออกมาเอาปีนออกมาเอาเอาปีนออกมาเอา
กำลังจะเก็บขยะนะคะแม่
เอา เอาปีนออกมาเอา
เอ๊ะแม่เจียงเราเราเบี้ยเราเบี้ย
เป้ เป้เป้เบิ้งเป้เป้เบิ้งคนเก่งเลย
ลูกแม่
<laughs>
เออเทพี
เบิ้งเบิ้งสู่ เบิ้งเบิ้งสู่เอา
เฮ้ย
สู่เอาเอาสู่เอาเอาสู่เอา เอา
พยายาม
เอาเอาเอา โอ้ยโอ้ยหัว
วาด
หัวหัวโอ้ยโอ้ยหัวลูกก้อนเหรอโอ้ยโอ้ยโอ้ยก็เหลือตัวลูกสาวคอยโอ้ย โอ้ยก็เหลือตัวลูกสาว
ทางนี้สูงไงทางนี้ ไม่เด้งดึงไง
<laughs>
เดี๋ยวพอเอาให้คันนึงเนาะโอ้ดูเหลือตัวละเหลือตัวลูกสาวลาวะ
ทางนี้ไม่เด้งดึงเนาะ ดูพี่งามนอนรอเลย สวัสดีค่ะแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่งามนอนรอนะคะ พี่งามอยากเล่นกับน้อง
เอา
พี่งามนอน
เอา
นอนรอ
รอน้องแล้วขึ้นเหยียบพี่งามเลยพี่งามนอนรอหนูแล้ว
เอาเอาเปิดแล้วเปิดแล้วลูกเปิดแล้วเปิดแล้วเอา เปิดแล้วเพ่เพ่มาเพ่เพ่
ออกมาได้แล้ว
โอ้ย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 
โอ้ย
<laughs> เอ้ยมาแล้ว
จอยจอย
ไปใช้นั่น
ไปแล้วไปหาพ่อแล้ว
ไปหาพ่อโอ้ย
เฮ้ย
เจวาดเจวาดอย่านะ
มีแบบ
เจวาด
มีแบบงอนนำเนาะ
เจวาดอย่านะเจวาดอยู่ข้างในนี่แน่
เฮ้ย
ออกปะออกมาให้มืด
เฮ้ย
เอาไปด้วยเหรอ
เฮ้ย
ที่เอาอันนี้ขวดมองอยู่ก่อน
เฮ้ย
งามตาไม่ต้องออกไปข้างนอกนะ
ไปนู่นเลย
ไม่ต้องไปนู่นเลยเล่นอยู่นี่ เดี๋ยวพี่งามกอดน้องไว้ลูก
เฮ้ยเฮ้ย ไปกับ
มายายยองจีพี่งาม
ไปแล้วไปแล้ว
ดูดู ไอ้ไอ้
มาต่อ
จ้า
มาต่อ
เก็บเลย เก็บเลย
ดูงามตา งามตาวิ่งเล่น ดูพี่งาม พี่งามจะจับหางน้อง อุ้ยอุ้ยงามตาเตะพี่งามด้วย
แตกอีกเว้ย
จ้า
ถอดไปเอาแล้วมันถอดตัวมันออก ตัวไหนไป
มาแล้ว ดูยายวาดคันคัน ดูงามตา
นี่
งามตาวันนี้ไปไหนแล้วน่ะ ดูดูไปเล่นสายยางอีก เล่นสายยางอีก เอ้ย
นี่ค่ะ น้องน้องแม่ตุ้ย ของในบ้านก็ที่มาอีก ดูดูพี่งามพี่หลัก โดนพี่งามแกล้งแล้ว ว้ายมามามาหาแม่แล้ว
ไอ้ไอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยชนพี่เป้นะ
ไปนู่นเลย
ดูดูได้เชือกไปเล่นแล้ว
เอ้ย ไอ้งามตา
ไปนู่นเลยไปนู่นเลยโอ้แม่บ้านไปแล้ว
เอาเชือกเอา
อ่าเก็บขยะด้วยสิเอาไปไหนไปไหน โอ้ยเนาะ
ไอ้บ้านออกมาไอ้บ้าน
ดูงามตาสิ
พี่งามทำอะไรน้อง โอ้วิ่งไปไหนนั่นวิ่งไปไหน
งามตาไปไหนน่ะ
ลงมา
งามตาหายอ๋ออยู่นี่
โอ้เอาเข้ามาเข้ามา เข้ามา
เขาคอกบ่
เอาคอกมาเข้ามาช่วยพี่ทำความสะอาดเดินมาเร็ว
เขาคอก อย่าเลย
พี่ ฟัง อ่าพี่อยู่ค่ะ ใช่ค่ะ
ดูดูดู
จะลงแก้วพี่นินทาน้องแล้ว
งามตาวิ่งวิ่งวิ่ง ดูดูยายวาดกับพี่งาม
ค่ะจะฟัง
ยุทธหัตถีกันบ่
ก็
แม่ลูก
อย่าโอ้มันสิหักคอ
งามตา
เอาไม่กวาดมาลูก มาดูน้องไป
ไปสิไปตลาดเนี่ยเอาเหี้ยว่าแม่
ข้างนึง ไม่เอาเสื้อนี่อันนี้ตักหอย
ยังดักคอยค่ะ เอาวิ่งอ่ะ
สวิงตักหอย
วิ่งดักคอยมีอยู่บ่
งามตาทำอะไรงามตากินดิน
วิ่งดักปลาใช่ไหม
เออ
พ่อตีงามตาเลยงามตากินดินน่ะ
ตีงามตาเลยงามตากินดิน ดู
<laughs> หันหลังใส่ด้วย ดูยายว่าถูตูด ยายว่าคันตูด <laughs>
ไปบ้านใจ
นะ
ยายว่าจะไปขโมยหญ้านั่นน่ะหยุดหยุด ไปเลยไปเลย
มาลงยากเลย
เฮ้ยพ่อไง
สวัสดีค่ะแม่นู
ดูดูดู มีขาหลังด้วยมีขาหลังด้วยดูเล่นโซ่แม่ เล่นโซ่แม่เล่นโซ่แม่แม่ดูงามตาเล่นโซ่แม่วาด
ตาอยากใส่ไง ขาหลังใส่พี่เบียร์อีก โอ้โหขาหลังขาหลัง ไหนปลอกคอเขาไม่เอาปลอกคอมาใส่ให้เขา
อุ้ย ก็พอได้เต็ก
โอ้ยยายว่าจะจังหันหายอย่างเนาะ นั่นไงย่าอยู่ข้างหน้านั่นเนาะ บังเขาหมดเลยว่าเอ้ย
<laughs>
ดูพี่งามดูพี่งาม
หมู
พี่งามจะเล่นกับน้องนั่นน่ะ ดูดู งามตาไปไหนละ
ว่างามตาค่ะวิ่งวิ่ง
ดูดู
วิ่งค่ะวิ่งวนเหมือน
เออ
เอ่อ อะไรอ่ะ
เออ
วิ่งวนร้อยแปดสิบองศาพี่งามก็หมุนติ้วติ้วติ้วกอดน้อง
วันนี้โมโหก็เอาขนาดน้อยๆซับ
กอดน้องไม่อยู่ดูสิน้องก็ไม่อยู่นิ่งเนาะ แล้วหนูจะกอดน้องยังไงอยู่น้องสนเนาะลูก
ไอ้ไอ้
พี่งามบอกให้ เคลียร์กับน้องแล้วกินหญ้าดีกว่า
เขาจะนอนเขาจะนอนทับ
ตัวแกล้งค่ะพี่เดียวอะ สนมากสอน
ดูดูหน้าตาแย่ง
สอนชอบจ้า
นานพี่เวียนแล้ว แม่
หนูติดจันฮ่าฮ่าฮ่า ต้องจันไว้ใช่ไหม
แม่ แม่รู้ทำแม่แม่ไม่ได้เนี่ย
ดูขาหลังใส่พี่เดียว ทำไมชอบจังเลยขาหลังเนี่ย
ไอ้ ไอ้
เพื่อนกันจะได้ไม่ติด
ดูไว้วาดขัด
เพื่อนแล้วนั่นแหละยังไม่ได้ไปไหนเลย
ไว้วาดขัด งามตาดันพ่อแล้วนะ
โอ้บ้าเบาเบา เสาเหือนสะเทือนเลยบ้า
สะเทือนทั้งหลัง
เออ อันนั้นไม่เอาออกข้างนอกบนนี่ทีนี้
บอ
ไว้นี่สิ
แต่ดันออกมา
นี่ กูก็
โอ้สิใส่รถใส่เขานี้
เตะ